ถามกี่ครั้งคำตอบก็คือไม่มีวันแพ้ นายกรัฐมนตรีของท่านก็ก็คือคนไทยคนหนึ่งที่จะไม่ยอมให้ใครเข้ามาลุกรานอธิปไตยของเรา ผมก็ต้องพร้อมที่จะให้การสนับสนุนสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องทหารหาญทุกคน ก็ขอให้ความมั่นใจเราชนะแน่นอนนะ
นายกสู้สู้นายกสู้
ครับเราจะจบที่รุ่นเรานายกสู้สู้นายกสู้สู้
ผมขอให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าผมได้ ทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับทางฝ่ายกองทัพพี่น้องทหารของเราที่ทำหน้าที่ นะครับกับผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆยังไม่มีครั้งไหนเลย ที่ ผู้นำทางการทหารของเราบอกว่า ไม่มั่นใจ ครับถามกี่ครั้งคำตอบก็คือ ไม่มีวันแพ้ นะครับ เราไม่อยากจะใช้คำว่าชนะเพราะว่า เราไม่ได้ไปรุกรานเขา เราเป็นประเทศที่รักสงบแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครรุกราน นะครับแต่ถามว่ากลัวไหมไม่มีกลัว ถามว่าพร้อมไหม พร้อมซึ่ง ไม่คำตอบของพวกทหาร ก็บอกพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมนะครับแล้วก็ถามว่ารัฐบาล สนับสนุนทหารอย่างเต็มที่ไหม ก็ต้องบอกว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ นะครับ นายกรัฐมนตรีของท่านก็ก็คือคนไทยคนหนึ่งที่จะไม่ยอมให้ใครเข้ามา ลุกรานอธิปไตยของเรานะครับผมก็ต้องพร้อมที่จะ ให้การสนับสนุนสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับ พี่น้องทหารหาญทุกคน ก็ขอให้พวกท่านได้ ได้มีความมั่นใจ นะครับเรา ดำเนินการมาจน เอาเป็นว่า เข้าเป้าทุกอย่าง นะครับแล้วก็น่าจะ ทำให้สถานการณ์ทุกอย่าง นะผมผมไม่อยากจะใช้คำว่าจบ นะครับเพราะว่าคำว่าจบจบด้วยความสูญเสียอะไรหลายๆอย่างเราก็ไม่อยากเราก็จะพยายามจะเลี่ยง ไม่ว่าชีวิตของคนไทยชีวิตของใครก็ตามเราก็ไม่อยากจะ เสียนะครับก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดก็ขอให้ความมั่นใจนะครับว่าเราชนะแน่นอนนะ
นายกสู้สู้นายกสู้
ครับเราจะจบที่รุ่นเรานายกสู้สู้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 เราจะจบที่รุ่นเรา
นายกคะรับดอกไม้ โอ้นี่ตัวจริงหล่อมากดูเลยนายกคะ
ครับป้าอยุธยามอบดอกไม้พปปสมอบดอกไม้ เพชรบุรีมอบดอกไม้อยุธยา นี่คือขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนครับท่านนายก อนุทินชาญวีรกูลครับกำลัง